สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องไปบาซีค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาลงดัน Comodo รีเจ้นท์ 1-2 กันนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเซฟเคยทำคลิปดัน Comodo รีเจ้นท์ 1-2 ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อันนั้นเนี่ยเป็นฉบับเต็มแล้วก็เป็นการลงแรกๆเนาะมันยังมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นอีกนะคะ ในการลง Comodo รีเจ้นท์เซฟก็เลยจะทำคลิปใหม่อีกทีนึงนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยเรานะคะพยายามจี้ชนแก้วตัว damage เนาะแล้วก็โอลาติโอนะคะ แล้วก็ phase เขาตอนที่เข้าไปหาบอส แล้วก็เวลาเราดูได้นะคะ ตรงขวามือค่ะ ที่มันเป็น stack เนาะเป็นสีแดงสีเขียวนะคะ ถ้าเราติดสีแดงเนี่ยให้เหยียบที่พื้นสีเขียวนะคะ เพื่อให้มันเปลี่ยนโดยอย่าให้ stack เนี่ยมันเกิน 10 นะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะติด stone ได้ จังหวะพานะคะ ถ้าเกิดว่าเรา phase ไม่ทันหรืออะไรไม่ทันเงี้ย เราก็พยายามวิ่งวิ่งเอาตัวรอดก่อนนะคะ อย่าอยู่หลังหางมังกรนะคะ ถ้าอยู่ตรงหางมังกรเนี่ย มันจะทำการระเบิดนะคะ เราก็จะตายได้เหมือนที่เซฟตายตอนนี้ ค่ะ แล้วก็พยายามนะคะ วิ่งออกมาอย่าให้โดนพวกวงต่างๆนะคะ นี่แล้วก็วิ่งออกมาเรื่อยๆเนาะ อย่ายืนแช่วงนะคะ ถ้ายืนแช่วงจะติด stone แบบนี้ค่ะ แต่สภาพเซฟก็จะติด stone นะคะ ติด stone เนี่ยมันบังคับตายเลยนะทุกคน มันจะติดประมาณ 15 หรือ 20 วินาทีเนี่ยแหละค่ะ ติดค่อนข้างนานมากๆเลยนะคะ แล้วก็หลักๆเนี่ยที่เราจะคอยซับ damage นะคะ คือชนแก้วโอลาติโอนะคะแล้วมันจะอีก skill หนึ่งเป็น skill คลาสสีสีม่วงนะคะ ชื่อเพนฟรีนะ นะคะ พยายาม buff ใส่บอสนะคะ ถ้าไม่ทันก็ลองตกลงกับพีทอีกคนหนึ่งดีๆนะคะ ว่าเอ้ยใครจะช่วย buff อะไรบ้างนะคะ หลักๆก็คือสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ พยายาม phase เดินออกมา phase ชนแก้วโอลาเดินออกมานะคะ แล้วก็หลบพื้น ถ้าติดสีเขียวไปเหยียบสีแดงนะคะ ถ้าติดสีแดงก็เหยียบสีเขียวสลับกัน ไม่งั้นก็จะติด stone นะคะ จะเห็นนะคะว่าของเซฟเนี่ยเกาะยังไม่บวก 15 นะ เพราะขายแมงทองกินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นบวก 5 แดงเนาะค่ะ ก็บอกเลยว่าดันนี้เนี่ย ของก็คือส่วนหนึ่งนะคะ แต่ถ้าของแบบบวก 10 ทั่วไปอะไรเงี้ยก็สามารถลงได้นะทุกคนแค่พยายามหลบหลีก skill นะคะเท่านั้นเอง ช่วงระหว่างไปชั้น 2 นะคะ ก็พยายามยืน safety wall ไว้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามอนเนี่ยมันจะตีเข้ามาหาเราเนาะ นะคะ นี่เซฟก็ยืนทับตรงตัวตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็คอย ชุบนะคะ เพื่อนที่ตายเนาะแล้วก็ heal นะคะ สลับกับ heal ไว้ ระหว่างทางอันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรยากมากๆ เท่าไหร่นะคะ ก็พยายาม safety เนาะพยายาม safety หรือ carry ไว้นะคะ แล้วก็กด heal เรื่อยๆ หรือจะปักต้นไม้ก็ได้เช่นกันนะคะ นี่พยายาม buff เรื่อยๆนะคะ เห็นไหมว่าค่าตรงกลางนะคะ เห็นไหมมันยังอยู่ที่0เปิดนะคะ มันยังไม่ขึ้น เดี๋ยวก็พยายาม safety ไว้นะคะ ถ้าเลือดแบบเอ้ยเด้งไม่ทันเรากลัวตายนะคะ ก็ปั๊มยาได้เลยนะคะ อย่างกยาแล้วทุกคน เพราะไม่งั้นจะผ่านยากมากๆนะคะหลักๆเนี่ย damage เนี่ยเขาอยากจะให้เราคอย sup เนาะไม่ให้เขาตายนะคะ แล้วก็คอยประยุงเพื่อนๆในตี้นะให้อยู่รอดเนาะ แล้วก็ดูแลตัวเองเป็นหลักนะคะ คอยชุบอย่างเดียวก็ได้เนาะ ถ้าแบบ เฮ้ยเล่นพระไม่ไหวหรือแบบว่าเอ้ยมันยืนไม่ได้จริงๆ หรือแบบไม่กดไม่ทันหรือว่า lag อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามวิ่งหลบวงเข้าไว้ค่ะ แล้วคอยเข้าไปชุบเพื่อนก็พอ แต่ damage อาจจะไหลช้านิดนึงนะคะ เพราะไม่มีชนแก้ว นี่ค่ะ แล้วก็เรื่อยๆนะคะชั้นนี้เรื่อยๆ นี่ค่ะ ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างทางก็ต่อไปนะคะ ก็ไปลุยกันต่อชั้น2นะ ชั้น2นะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยที่เซฟแนะนำในคลิปไปเนาะ ก็แบบ กด Border Area นะคะ วิ่งเข้าไปเนาะ คอยไปรับตรงเสานะคะ ที่มันเกิดตอน59 กับ 29 นะคะ ตอนนี้นะคะ มีวิธีใหม่นะ ก็ ประมาณว่าให้1คนนะคะ เป็นสายซับเนี่ยแหละ ไปยืนตรงกลางเนาะ หรือเป็นใครก็ได้นะคะ ที่ไม่ได้ทำ damage ยืนตรงกลางค่ะ คอยรับเสานะคะ ก็คือกินกันตายด้วยนะทุกคนนะคะ กินกันตายไปยืนตรงกลางนะคะ แล้วก็พาร์ทเนี่ยปลูกต้นไม้ใส่รัวๆค่ะ มันก็จะโดนเสาเนี่ยค่อนข้างไม่แรงมากแล้วถ้าตายก็คือได้ชุบเลยนะคะ จากต้นไม้ แล้วก็จะมีคนเดียวตรงนั้นเนี่ยที่ตายอยู่นะคะ นี่มันจะไม่เปลืองชุบเลย นะคะ เดี๋ยวพูดไปแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวไปลองลงกันดูดีกว่าเนาะ อาจจะได้เห็นภาพชัดมากกว่านี้นะคะ ชั้นนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คอยชนแก้วนะ คอย buff นะคะ โอลาติโอนะคะ แล้วก็เพนฟรีไปเลยค่ะ นี่วิ่งเข้าไปนะคะ แล้วก็คอย fade นะคะ ก็อาจจะต้อง call กับเพื่อนนะคะ ว่าเอ้ย fade แล้วหรือแบบชนแก้วแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า fade นะคะ กับชนแก้วตัวเดียวกันเนาะตัว damage นะคะ หรือยังไงก็ต้องบอกเนาะ บอก knight นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว knight เขาจะไม่รู้จังหวะบีบคอตัวเองค่ะ แล้วก็ต้องระวังนะคะ เวลามันระเบิดเนี่ยเสาเกิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องมี1คนไปยืนตรงกลางนะคะ แล้วก็พระเนี่ยคอยปักต้นไม้นะคะ แบบนี้ค่ะ ที่จริงคนเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็พระก็ช่วยกันปักต้นไม้นะคะ นี่เห็นไหมก็บางทีถ้าเกิดเอา knight ไปช่วยแทงด้วยก็บีบคอนะคะ knight บีบคอตัวเองไม่ตายนะคะ ค่ะ จังหวะที่มันผ่านช่วง 59 นะ59%แล้วนะคะ ทุกคนต้องระวังนะคะ ถ้าเกิด มันจะมีจังหวะหนึ่งนะคะ ที่มันระเบิดหมดเลยนะทุกคนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เห็นไหม สังเกตที่หมากนั้นนะคะ ที่มันมีลูกศรลงมา ค่ะ เห็นไหม มันจะระเบิดใส่ทุกคนเลยนะ พยายามนะคะ สังเกตเนาะ แล้วก็กด border นะคะ area ตั้งไว้ก็ได้นะ หรือ พระก็ต้องกินกันตายอยู่แล้วนะคะ ก็คอยสังเกตไว้นะ ไม่งั้นตายหมดตี้เลยนะคะ เพราะมันระเบิดอยู่แล้ว1ครั้งนะคะ ก็ลองสังเกตมากันดีๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอ 29% ก็อย่างที่เซฟบอกไปนะคะ ก็ปักต้นไม้นะคะ ปักต้นไม้เรื่อยๆเลยค่ะ เท่าที่จะปักได้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ มันจะเสียชุบไม่มากทุกคน ถ้าเกิดแบบมีคนเดียวที่ไปยืนแทงตรงกลางนะคะ นะคะ นี่แล้วก็หลังจากนั้นก็บัฟชนแก้วอมตะนะคะ แล้วก็โอลาติโอได้ปกติเลยค่ะ เท่านี้นะคะก็จะจบแล้วชั้น1 ชั้น2นะคะในส่วนของโคโมโดรีเจ้นท์นะคะ จะง่ายกว่าคลิปแรกที่เซฟแนะนำไปนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงแรกๆที่ลงไปเนาะยังไม่มีสูตรหรือวิธีการลงที่แบบมันง่ายกระชับขนาดนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ